พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 1 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2547 มีผลบังคับใช้วันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2547 ฉบับที่ 2 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2551 มีผลบังคับใช้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2551 และฉบับที่ 3 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 2553 มีผลบังคับใช้ในวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2553 มาตรา 4 ในพระราชบัญญัตินี้นะครับ ประกอบไปด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หมายความว่าบุคคลซึ่งได้รับการบรรจุและแต่งตั้งตามพระราชบัญญัตินี้ให้รับราชการโดยได้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณในหมวดเงินเดือนในกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงอื่น ข้าราชการครู หมายความว่าผู้ที่ประกอบวิชาชีพซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการเรียนการสอนและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาของรัฐ คณาจารย์ หมายความว่าบุคลากรซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการสอนและการวิจัยในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาของรัฐ บุคลากรทางการศึกษา หมายความว่าผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา รวมทั้งผู้สนับสนุนการศึกษา ซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ให้บริการ หรือปฏิบัติงานเกี่ยวเนื่องกับการจัดกระบวนการเรียนการสอน การนิเทศ การบริหารการศึกษา และปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานการศึกษา วิชาชีพ หมายความว่าวิชาชีพครู วิชาชีพบริหารการศึกษา และวิชาชีพบุคลากรทางการศึกษาอื่น เขตพื้นที่การศึกษา หมายความว่าเขตพื้นที่การศึกษาตามประกาศกระทรวง หน่วยงานการศึกษา หมายความว่า 1. สถานศึกษา 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 3. สำนักงานการศึกษานอกโรงเรียน 4. แหล่งการเรียนรู้ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และ 5. หน่วยงานตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ หรือตามประกาศกระทรวง หรือหน่วยงานที่กคศ.กำหนด สถานศึกษาหมายความว่าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียน วิทยาลัย วิทยาลัยชุมชน สถาบัน หรือสถานศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่น ของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่หรือมีวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ และตามประกาศกระทรวง หัวหน้าส่วนราชการหมายความว่าปลัดกระทรวง เลขาธิการ อธิบดี หรือตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่า มาตรา 5 บรรดาคำว่าข้าราชการพลเรือนที่มีอยู่ในกฎหมาย ประกาศ ระเบียบ และข้อบังคับอื่นใดให้หมายความรวมถึงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วย เว้นแต่จะได้มีกฎหมาย ประกาศ ระเบียบ หรือข้อบังคับอื่นใดที่บัญญัติไว้สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะ คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือที่เรียกว่ากคศ ประกอบไปด้วย ประธานก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กรรมการโดยตำแหน่งมีทั้งหมด 9 คน ประกอบไปด้วย 1 ปลัดบวก 2 รัฐมนตรีช่วย และ 6 เลขา ซึ่งมีดังต่อไปนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 2 ท่าน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการกพ เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และเลขาธิการครุสภา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 3 คน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์สูงในด้านละ 1 คน เป็น keyword ได้ว่าคนศึกษากฎหมาย โดยมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ด้านการศึกษา ด้านกฎหมาย กรณีที่จะแต่งตั้งข้าราชการพลเรือน หรือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ใดให้เป็นกรรมการตามวงเล็บ 3 ผู้นั้นต้องดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง หรือมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ กรรมการและเลขานุการมี 1 คนบวกผู้ช่วย 2 คน มีเลขาธิการกคศ และให้เลขาธิการกคศแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานกคศจำนวนไม่เกิน 2 คน เป็นผู้ช่วยเลขานุการ กคศอาจแต่งตั้งอกคสวิสามัญอื่น เพื่อทำการใดๆแทนกคศหรือทำหน้าที่เช่นเดียวกับคณะกรรมการอื่นที่กำหนดตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ได้ ให้อกคสวิสามัญแต่ละคณะมีจำนวนไม่เกิน 15 คน อกสวิสามัญมีทั้งหมดในปัจจุบันนี้มี 11 คณะ ซึ่งประกอบไปด้วยประธานอนุกรรมการแต่งตั้งจากกรรมการในกคศ เว้นแต่มีเหตุผลและความจำเป็นอาจแต่งตั้งบุคคลที่ไม่เป็นกรรมการในกคศเป็นประธานก็ได้อนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกิน 11 คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูงในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลด้านการศึกษาด้านกฎหมายที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูงในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลด้านการศึกษาด้านกฎหมายและด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของอกคสวิสามัญคณะนั้นอนุกรรมการซึ่งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจำนวน2คนอนุกรรมการและเลขานุการมีจำนวน1คนเลขาธิการกคสแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานกคสและอาจแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานกคสจำนวนไม่เกิน2คนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ มาตรา 30 ภายใต้บังคับกฎหมายว่าด้วยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาสำหรับการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ซึ่งจะเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นั้นต้องมีคุณสมบัติทั่วไปดังต่อไปนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ 3. เป็นผู้เลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น 5. ไม่เป็นคนไร้ความสามารถจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบเป็นโรคตามที่กำหนดในกฎกระทรวง 6. ไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างถูกสั่งพักราชการถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่นหรือถูกสั่งพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในกฎหมายองค์กรวิชาชีพนั้นๆ 7. ไม่เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีสำหรับการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพและบุคลากรทางการศึกษา 8. ไม่เป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองเจ้าหน้าที่พรรคการเมือง 9. ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย 10. ไม่เป็นผู้เคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ 11. ไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรมหาชนหน่วยงานอื่นของรัฐหรือองค์การระหว่างประเทศ 12. ไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกเพราะกระทำผิดวินัยตามพระราชบัญญัตินี้และ 13. ไม่เป็นผู้เคยกระทำการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการหรือเข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ มาตรา 38 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรทางการศึกษานั้นหมายความว่าผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษารวมทั้งผู้สนับสนุนการศึกษาซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ให้บริการซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ให้บริการหรือในวงเล็บก็คือมาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 หรือปฏิบัติงานเกี่ยวเนื่องกับการจัดกระบวนการเรียนการสอนหรือที่เรียกว่าผู้สอนการนิเทศหรือที่เรียกว่าศึกษานิเทศการบริหารการศึกษาและปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานการศึกษามาตรา 38 ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทดังนี้กไก่ผู้สอนขอไข่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาคอควายตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นสำหรับผู้ที่บังคับต้องมีใบประกอบวิชาชีพประกอบไปด้วยกไก่ผู้สอนวงเล็บ1ตำแหน่งครูผู้ช่วยวงเล็บ2ตำแหน่งครูสำหรับขอไข่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาบังคับใบประกอบวิชาชีพประกอบไปด้วยวงเล็บ1รองผู้อำนวยการสถานศึกษาวงเล็บ2ผู้อำนวยการสถานศึกษาวงเล็บ3รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาวงเล็บ4ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและวงเล็บ5ตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นคอควายตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นที่บังคับให้มีใบประกอบวิชาชีพประกอบไปด้วยวงเล็บ1ศึกษานิเทศสำหรับกไก่ผู้สอนที่ไม่บังคับใบประกอบวิชาชีพประกอบไปด้วยวงเล็บ3อาจารย์วงเล็บ4ผู้ช่วยศาสตราจารย์วงเล็บ5รองศาสตราจารย์วงเล็บ6ศาสตราจารย์คอควายตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นที่ไม่บังคับใบประกอบวิชาชีพประกอบไปด้วยวงเล็บ2ตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นเช่นข้าราชการกพ.ที่ทำงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆนะครับ มาตรา 31 อัตราเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำหรับเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งนั้นนะครับไม่ถือว่าเป็นเงินเดือนซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ตำแหน่งครูตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและตำแหน่งศึกษานิเทศนะครับจะมีวิทยาฐานะชำนาญการ 3,500 บาท วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจะได้รับ 5,600 บาท วิทยาฐานะเชี่ยวชาญจะได้รับ 9,900 บาท และเชี่ยวชาญพิเศษจะได้รับ 13,000 บาท ถ้าเงินเดือนทะลุแท่งคศ4จะได้รับเชี่ยวชาญพิเศษ 15,000 บาทนะครับ